ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่วง Black Desert นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้ในวังบาดาลกันครับ เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยที่คลิปที่แล้วผมไป test เรื่องของการไปเมืองเวเลียโดยที่ เอ่อเราไม่เสียตังค์ใช่ไหมเราเจอน้องหมาครับ พอดีผมเจอน้องหมาแต่ผมตัดคลิปออกเนาะ แล้วคุยเนี่ยมันได้ความรู้ครับพอกดเข้าไปดูอ้าวมันมีกำลังหนึ่งว่ะ เออผมก็เลย อ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองทำแล้วกันนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคลิปนี้ที่จะพาไปทำเป็นเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์นะครับนั่นคือเดินเข้าไปคุยส่วนที่เป็น quest นะครับที่เป็นอันนี้วันนี้ก็วิ่ง quest กลเม็ดของโกยองนะครับบทซิมชองนะอันนี้นะครับ อ่าเทพยงวังกับบุตรสาวนะครับที่เป็น quest ทั้งหมดอันนี้นะเดี๋ยวแยกทำนะครับอันนี้จะเป็นแยกทำเนาะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับ quest นะครับแต่คลิปนี้จะเป็นของการปฏิสัมพันธ์นั่นคือเพื่อนๆวิ่งตามในคลิปได้เลยนะจะได้ง่ายๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาในวังบาดาลครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องโฟกัสไปก่อนเลยนั่นก็คือเดินมาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ อ่าเดินมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายวิ่งไปหาโกยองที่โดนจับอยู่นะ โกยองเขาจะโดนจับอยู่ในคุกตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกับเขานะครับ จุดที่เราต้องไปคุยนั่นก็คือด้านซ้ายนี้ครับจะเป็น อาวุธขึ้นสนิมครับตรงนี้เลยนี่มองเห็นอาวุธของเต่าที่ขึ้นสนิมอยู่นะครับปุ๊บเราก็คุย นะคุยเสร็จนะครับเดินตรงมาหน่อยจะมีอ่า ทหารอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเดินตรงนี้นี่ครับน้ำแก่งกว่าหินนะชื่อคุยกับเขาครับ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ เมื่อเราคุยตรงนี้เสร็จนะครับให้เรามองไปข้างหน้าครับแล้ววิ่งตรงไปเลย พอวิ่งตรงมานะครับจะเจอ ด้านซ้ายมือนะฮะนี่ที่เป็นทางขึ้นเป็นเหมือนประตูซุ้มนะครับ เราก็เดินเลี้ยวขึ้นไป ชึบ อ่ะเดินมาคุยกันตรงนี้ครับสิ่งที่นาคาหลงเหลือเอาไว้นะฮะ เหมือนว่านาคาเขาจะมาชนที่นี่นะมาแบบว่าอยู่ในน้ำไงนาคาก็ว่ายลงมาชนนะมั้งคิดว่า เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เรียบร้อยเมื่อเสร็จตรงนี้เสร็จครับเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะฮะเราก็ลงมา ตรงนี้จะเป็น ที่พักของเจ้าหญิงนะครับองค์หญิงนะ เราก็เดินเข้าไปคุย แต่ก่อนเดินไปเจอนางนะครับนางอยู่ตรงนี้นะให้เราเลี้ยว เข้ามาข้างในแล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่จะเป็นบันทึกขององค์หญิงครับอยู่ตรงนี้เราก็คุย อ่ะถ้าเราคุยไม่ได้นะครับแบบนี้นะถ้าเราคุยไม่ได้นะครับให้ ขยับมาอีกหน่อยนี่เพราะว่ามันจะเป็นตรงนี้เห็นไหมก็จะเป็นอันนี้ครับงานอดิเรกขององค์หญิงชึบแล้วก็กด คุย อ่ะเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราคุยงานอดิเรกขององค์หญิงเสร็จนะครับให้เราวิ่งมาทางนี้นะ แล้วก็เดินข้ามตรงนี้มาชึบ นะครับของรักของ หวงขององค์หญิงนะ นี่เลยของตกแต่งเรืองแสงปริศนาครับเราก็คุย ชึบเมื่อเราคุยเสร็จครับเราก็กระโดดลงตรงนี้เลย นี่จะมี quest อยู่นะครับ เอ็น พี ซี โดริ คุยอันนี้ครับน้ำตกอมฤตครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะ ในน้ำตกเนี่ยมันจะได้ตัวนี้ด้วยนะครับฟื้นฟูกำลังหนึ่งเพื่อนๆก็มายืนจ่อกันได้ถ้าเกิดสมมุติว่าค่ากำลังเพื่อนๆน้อยนะก็สามารถที่จะมายืนตรงนี้กันได้นะครับ เมื่อเรามาตรงนี้เสร็จนะครับสิ่งที่เราต้องไปต่อนั่นก็คือเดินกลับไป อ่าเดินมาทางนี้นะเดินเข้ามาทางนี้ชืบแล้วก็เดินขึ้นมา สังเกตหอตรงกลางไว้นะครับ แต่เรายังไม่เข้านะ เราจะเดิน ข้ามมาก่อนส่วนที่เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นั่นคือเรายังไม่ได้ทำ quest นะครับมันจะมี quest ให้เราทำก็คือไปรู้จักองค์หญิงไปรู้จักกับ เจ้าของที่นี่นะเมื่อเราวิ่งมาแล้วนะครับจะเจอบันไดตรงนี้นะให้เราหมุนกลับนะครับจริงๆข้างหน้าเนี่ยก็คือทางที่เราเข้ามาเนาะอ่ะให้เราหมุนกลับนะครับ แล้วก็ซ้าย เนี่ยลวดลายนะครับ คุยลวดลายครับเสร็จแล้วปุ๊บเดินกลับเข้ามา เดินกลับเข้ามาปั๊บนะครับจะเจอ เอ่อที่พักของเจ้าของเนาะ ให้เราหมุนขวา เดินขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วหมุนขวาจะเจอกระต่ายอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะนี่ก็จะมีตรงนี้นะครับนี่นี่นี่แครอทพันปีอยู่ตรงนี้ ชึบเราก็คุยแครอทพันปี อ่ะเมื่อเราคุยแครอทพันปีเสร็จครับเดินลงมาตรงนี้ครับจะมีหอยมุก ชึบคุยหอยมุกครับ พอเราคุยหอยมุกเสร็จ ฟืบเลี้ยวมาตรงนี้ครับตรงนี้ครูเอ่อดูรงนะครับดูรงเนี่ยคือคนที่ให้ของเราใช่ไหมข้างหลังดูรงครับจะเป็น น้ำจากแหล่งน้ำพุธรรมชาตินะครับก็คุยเสร็จสิ้นนะฮะ จากนั้นเดินทะลุน้ำพุเข้าไป ปึ๊บก่อนเข้าไปข้างในให้เราเลาะขวามาจะเป็นสถานที่ที่เทพยงวังอยู่นะครับ ชึบคุยคุยเสร็จครับเดินเข้าไปข้างใน ปึ๊บขวาอีกนะครับอันนี้จะอยู่ขวาเป็น ผู้เป็นพ่อแม่ย่อมแพ้ทางลูกนี่เป็นหนังสือนะน่าจะเป็นหนังสือนะครับ ชึบจากนั้นนะครับ เดินขึ้นไปหน่อยอ่าจะเจอเทพ เอ่อยงวังนอนอยู่นะครับ อ่า ก็อันนี้คือเราเรารู้จักเทพยงวังใช่ไหมแต่ว่า สิ่งที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เทพยงวังนะครับแต่เป็นโลกของเทพยงวังก็คือหมุนมองขวานะมองขวาจะเห็นยาต้มอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ามองเห็นชาแล้ววัตถุปรุงยาแผลอุ่นนะครับ ยาทำมาจากมากมายดูเหมือนจะไม่มีคุณสมบัติมากนัก ก็จะได้รู้ว่าเทพยงวังเป็นอะไรนะครับ เมื่อเรา คุยเสร็จนะครับ ตรงนี้เนาะ ให้เรามองหาฟองน้ำนะครับ ที่เป็นพุ่งๆอย่างนี้นะ อ่ะ ทางด้านซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็รอพุ่งขึ้นไป จุดมุ่งหมายของเราคือด้านบนนะครับ ก็ อ่ะ ไม่ถึง โอเค มีทางอื่นไหม เฮ้ย นี่นี่นี่ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง นี่ได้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  อันนี้ อันนี้ ชุบ โอเค ด้านหลังได้นะครับ มาด้านหลังเนาะ แล้วเราก็ปีนขึ้นไปที่สูงที่สุดครับ ตรงนี้ครับ อ่ะ ถัง ชอนบยองนะ ถังชอนบยองนะครับ ปึ๊บ อ่ะ คุยเรียบร้อย พอคุยเสร็จครับ ทีนี้มันจะมีอยู่จุดหนึ่งคือ เป็นสวนนะ ผมไม่แน่ใจอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ผมเจอแล้วครับ สวนอยู่ตรงนี้นะ ตอนแรกวิ่งไปเราไม่ได้แวะไปคุย ไม่เป็นไร ชึบ แล้วก็ ลงมา ปึ๊บ แล้วก็วิ่งมาคุย นี่นะครับ สวนอยู่ตรงนี้ อ่า โห พลาดไปได้ยังไงนะ เมื่อเราคุยสวนเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งมา ด้านขวานะ เออ ให้เราวิ่งมาด้านขวา สมมติเราอยู่สวนนี้ใช่ไหม เราก็วิ่งขวามาที่สวนแดงอันนี้นะครับ ปะการังสีแดง จากนั้นวิ่งตามทางมาเรื่อยๆ ลงมาด้านล่างนะครับ อ่ะ แล้วหมุนขวาตรงนี้นะครับ จะมีให้เราคุย นั่นก็คือดอกไม้เยียวยา เมื่อเราคุยดอกไม้เยียวยาเสร็จ ตรงนี้จะมีอีกนะครับ เป็น อ่า นี่ โรงน้ำนะ โรงยา โรงยานะครับ ปึ๊บปึ๊บ เมื่อเราคุยโรงยาเสร็จ คุยดอกไม้เสร็จนะครับ ให้เรามองไปที่ศาลาตรงนี้ นะ เราจะวิ่งไปคุยกับศาลา ชืบคือศาลาไม่รู้ เขาไม่คุยกับเราหรอก แต่เราจะคุยกับเขานะ อ่ะ พอเราคุยกับศาลาเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งกลับถอยหลัง ชืบ แล้วก็หมุนซ้ายแบบนี้ อ่า พอเราลงมาเสร็จครับ จากนั้นหมุนขวาครับ หมุนขวาเสร็จเบรกตรงนี้ ตรงประตูจะเป็นหอเกียรติยศครับ เราก็คุยกับหอเกียรติยศ จากนั้นเดินลงไปหน่อย เพื่อนๆจะเห็นประตูตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปข้างในนะ ปึ๊บ กระโดดข้ามมา มาแบบเท่ๆหล่อเท่เลย ชื้อ จากนั้นเลี้ยวขวาครับ ป๊าบ แล้วก็คุย กับตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่ง หนึ่งวันของนางในในวังหลวงนะ นี่ อ่ะ วังบาดาลสิ พูดผิด อ่ะ ไม่ใช่วังหลวง วังบาดาล เมื่อเราคุยเสร็จครับ ให้เราเลี้ยวซ้าย อ่า เลี้ยวซ้ายกลับมา แล้วก็เดินกลับไปตรงไอ้หอเกียรติยศเดิมนะครับ ที่เรารับมา ปึ๊บ แต่เดินผ่านครับ แล้วเลี้ยวขวาลงตรงนี้ครับ ป๊าบ อ่า จากนั้นไปตามทางฮะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จ เลี้ยวซ้ายต่อครับ ปึ๊บ เพื่อที่จะไปตรงประตู นะฮะ เราจะมาตรงประตู ประตูปรโลกครับคุยตรงนี้ได้อ่าประตูสู่ปรโลกครับประตูที่จะไปยังเอ่อดินแดนคนตายนะครับ ผมยังไม่ไปแล้วกันนะเพราะว่า เรายังมีชีวิตอยู่ <laughs> เออถ้าเราไปเดี๋ยวเราเราตุยนะฮะอาจจะตุยก็ได้โอเคเมื่อเราคุยตรงนี้เสร็จนะครับเราวิ่งกลับมา วิ่งกลับมา ข้ามสะพานนะครับฟื้บเลาะซ้ายไว้ อ่าเลาะซ้ายไว้นี่สะพานปรโลกนะครับสะพาน หนึ่งเดียวที่พบได้ในวังบาดาลนะเอ๊ะแล้วสะพานตรงนู้นไม่ใช่สะพานเหรอสะพานหิน อ่าไม่เป็นไรแล้วก็เดินกลับขึ้นมาครับฟึบวนขึ้นมาวนขึ้นมา วิ่งตามทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวิ่งมาเสร็จปุ๊บจะเจอน้องหมาครับอันนี้คือที่ผมบอกเนาะก็รับแล้วก็คุยกับน้องนะครับสุนัขกำลังรอเจ้าของอยู่ เมื่อเราคุยเสร็จครับเดินขึ้นมาหน่อยนึงนี่จะเป็นหน้าผาภพภูมิครับ ที่เป็นหน้าผาสูงชันครับคุยอยู่ตรงนี้ อ่าตกลงไปจะจมในทะเลไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันจากนั้นนะครับเดินมา เส้นทางกลับ นี่ ก็จะเป็นความรู้นะครับเรายังไม่คุยกับ แท่นนี้นะให้เราคุยกับตรงนี้เฉยๆนะครับปึ๊บก็จะได้ ความรู้ในส่วนของ ทั้งหมดนะครับที่เป็นปฏิสัมพันธ์นะ อันนี้คือที่ผมบอกนะครับปฏิสัมพันธ์เท่านั้นนะครับไม่ใช่ quest นะฉะนั้นแค่เราปฏิสัมพันธ์หมดเราก็ เอ่อได้ความได้ความรู้แล้วนะครับเราก็ได้ความรู้หนึ่งแล้วนะอ่าเออได้ค่ากำลังสิพูดผิดได้ค่ากำลังหนึ่งแล้วนะครับฉะนั้นก็สามารถวิ่งตามที่ผมวิ่งได้เลยนะฮะแล้วจะให้เต็มเนี่ยก็ไปทำ quest เพิ่มเติมนะครับยังไงทุกคนน่าจะได้เต็มอยู่แล้วเพราะมันต้องไปทำ quest ยังไงก็ลองวิ่งตามกันดูนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย